สวัสดีครับ วันนี้ทีม AutoThailand เราก็อยู่กันกับ Toyota รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับ bZ4X นะครับ ที่เปิดตัวมาที่ 1,836,000 บาทนะครับ ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่หลายๆคนให้ความสนใจกันนะครับ เดี๋ยวเราตามมาชมครับว่าเจ้า bZ4X เนี่ยครับจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับสำหรับรถไฟฟ้า 100% ของค่าย Toyota ครับ มาเริ่มกันที่การพัฒนาผลิตภัณฑ์รุ่นนี้นะครับ bZ4X นะครับสำหรับ BC นะครับย่อมาจากคำว่า Beyond Zero นะครับซึ่งเป็นซีรีส์รถไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota นะครับ เลข 4 นะครับก็คือขนาดของตัวรถเรียกว่าเป็นกลุ่มรถขนาดใหญ่ของทาง Toyota เขานะครับ X นะครับก็คือประเภทของรถนะครับก็คืออยู่ในกลุ่มประเภทรถ SUV เรียกว่าเป็นการออกแบบรถยนต์รุ่นใหม่เพื่อเน้นการใช้งานที่ครอบคลุมอเนกประสงค์มากที่สุดนะครับของทาง Toyota รวมถึงเน้นการเป็นมิตรกับ สิ่งแวดล้อมนะครับด้วย
First of all, thank you for attending our first country in
การปล่อยมลพิษ ที่เป็นศูนย์นะครับ Zero Emission นะครับ
ASEAN,
โดยตัวรถนะครับถือว่า
BEV,
เป็นรถที่มีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับ
FCV, and more, to reduce our carbon footprint.
D segment เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับรถ SUV ไฟฟ้าคันนี้ โดยมีความยาวตัวรถอยู่ที่ 4,690 มิลลิเมตรนะครับความกว้าง 1,860 มิลลิเมตรและส่วนสูงนะครับ 1,650 มิลลิเมตร และยังมีช่วงล้อจากล้อหน้าถึงล้อหลังนะครับอยู่ที่ 2,850 มิลลิเมตรนะครับซึ่งถ้าดูจากตัวเลขแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามีความยาวมากกว่า Toyota Camry นะครับ สำหรับน้ำหนักตัวรถนะครับจะอยู่ที่ 2,275 กิโลกรัมนะครับ โดยโครงสร้างของตัวรถรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบ eTNGA นะครับที่เป็นการออกแบบ เพื่อเป็นรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยครับ สำหรับขุมพลังของ bZ4X นะครับจะเป็นมอเตอร์คู่นะครับแบต 80 กิโลวัตต์ 2 ตัวนะครับหน้าหลังรวมเป็น 160 กิโลวัตต์หรือ 218 แรงม้านะครับกับแรงบิดมหาศาลครับ 337 นิวตันเมตร ซึ่งก็ทำให้เป็นการขับขี่แบบ All Wheel Drive นะครับพร้อมกับมีระบบ X Mode นะครับที่ให้การขับขี่ได้ในทุกเส้นทางได้อย่างอเนกประสงค์อีกด้วย สำหรับแบตเตอรี่ของเจ้า bZ4X นะครับจะมาพร้อมกับความจุ 71.4 กิโลวัตต์อาวนะครับและสามารถวิ่งได้ระยะไกล 411 กิโลเมตรนะครับ ด้วยการชาร์จ 1 ครั้งนะครับตามมาตรฐาน WLTP นะครับ โดยทาง Toyota นะครับได้ออกแบบ ตำแหน่งการป้องกันของเจ้าแบตเตอรี่นี้นะครับมีการป้องกันการกระแทกหลายจุดมากนะครับเรียกว่าสบายใจกันได้เลยนะครับรวมถึงขั้วต่อต่างๆนะครับก็ได้รับการออกแบบเฉพาะนะครับมีการกันน้ำกันกระแทกต่างๆนานาเนี่ยได้รับการทดสอบมาแล้วนะครับ สำหรับระบบชาร์จไฟของเจ้า bZ4X นะครับก็จะมี 2 รูปแบบนะครับก็คือชาร์จแบบ AC นะครับด้วยหัว Type 2 นะครับใช้เวลา 9 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับ 100% นะครับส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นหัวชาร์จ DC นะครับที่จะเป็นแบบ CCS Type 2 นะครับ ที่จะใช้ระยะเวลาการชาร์จอยู่ที่เพียง 30 นาทีที่ 80% นะครับ นอกจากนี้นะครับในเจ้า bZ4X นะครับก็ยังมีระบบความปลอดภัยต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับที่เรียกว่าให้ความสะดวกสบายและมีความปลอดภัยในการใช้งาน โดย Toyota bZ4X นะครับนำมาจำหน่ายเพียงรุ่นเดียวนะครับด้วยราคาเปิดตัวที่ 1,836,000 บาท โดยสามารถจับจองเป็นเจ้าของทางการจองออนไลน์นะครับ โดย bZ4X นะครับจะมาพร้อมการการันตีแบตเตอรี่นะครับนาน 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรนะครับ รับประกันคุณภาพรถนะครับ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร ฟรีค่าแรงเช็คระยะ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับ พร้อมกับบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับ 5 ปีนะครับ รวมถึงนะครับส่วนลดการติดตั้งอุปกรณ์ชาร์จแบบติดผนังนะครับ 30,000 บาทนะครับ โดยในงานวันนี้นะครับ นอกจากมีการเปิดตัวและวิ่งทดสอบสมรรถนะกันให้เห็นๆแล้วนะครับ ยังมีการนำเจ้า bZ4X นะครับมาวิ่งให้เราดูนะครับ รวมถึงมีการลงไปจอดแช่น้ำให้เราดูด้วยนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โดยภายในงานวันนี้นะครับ ก็จะมีรถมาโชว์ 1 คันนะครับ อยู่ที่ออฟฟิศของทาง Toyota นะครับ ให้เราได้รีวิวกันนะครับ รวมถึงอีก 2 คันนะครับ ก็คือสีขาวกับสีแดงนะครับ ให้เราได้ทดลองขับนะครับ เรียกว่าก็จัดคิวขับกันแบบพอหอมปากหอมคอนะครับ เป็นระยะทางสั้นๆนะครับ ให้ได้รู้สึกถึงสมรรถนะและการขับขี่เบื้องต้นกันกับ bZ4X ครับ ก่อนที่ได้ทดลองขับนะครับ เราก็ได้มีโอกาสสัมผัสภายในห้องโดยสารนะครับของเจ้า bZ4X นะครับ ก็ถือว่าด้านหน้าก็มีความกว้างขวางนะครับ เน้นวัสดุในการแบบเป็นรีไซเคิลนะครับ ก็จะมีความที่แบบว่าไม่เหมือนความหรูหราแบบรถรุ่นอื่นๆของ Toyota ที่จะเป็นหนังเป็นอะไรนะครับ วัสดุจะเป็นเน้นวัสดุที่เป็นรีไซเคิลมาออกแบบนะครับ เพื่อเป็นการรักโลกแล้วก็เรียกว่าแบบคาร์บอนต่ำนะครับ ออปชันต่างๆนะครับ ความสุขสบายหน้าจอต่างๆ ก็สามารถให้การแสดงผลที่ชัดเจนนะครับ หน้าจอกลางขนาดใหญ่นะครับพวงมาลัยมีการจับกระชับมือนะครับ ส่วนที่ด้านหลังนะครับ เบาะหลังก็ถือว่ามีการนั่งที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แม้ว่าตำแหน่งการนั่งจะสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าที่พื้นของที่เรานั่งเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งของแบตเตอรี่นะครับทำให้ตัวพื้นกับตัวเบาะเนี่ยจะค่อนข้างสั้น แต่สำหรับที่ไปลองนั่งมาแล้วผมก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ถือว่าแปลกประหลาดไปมากนักนะครับ ก็ถือว่าตำแหน่งการนั่งก็ค่อนข้างจะเป็นรถปกติ มาถึงในช่วงที่เราได้มีโอกาสได้ลองขับเจ้า bZ4X นะครับก็เรียกว่า ลองกันพอหอมปากหอมคอครับแค่2รอบนะครับก็คือมีการทดสอบ อัตราเร่งนะครับ0ถึง100นะครับให้เราขับจากจุดหยุดนิ่งนะครับตรงไปนะครับของทางสนามที่วางไว้นะครับก็ถือว่ามีอัตราเร่งที่ถือว่ารวดเร็วทันใจในระดับหนึ่งเลยนะครับเรียกว่าเป็นรถที่มีอัตราเร่งดี แต่ไม่ได้ดึงขนาดวืดวาดจนเวียนหัวหรืออ้วกเลยนะครับก็คือ ดึงแบบสุภาพสุภาพแล้วกันผมคิดว่าใช้คำพูดนี้ดีที่สุดเลยครับออกตัวรวดเร็วแต่ดึงแบบสุภาพนะครับไม่ได้ดึงแบบกระโชกโฮกฮากนะครับ โดยรู้สึกได้ชัดเจนเลยนะครับว่าอัตราเร่งเนี่ยมากันแบบเรื่อยๆเลยนะครับในช่วงที่เราทำความเร็วออกไปนะครับ ความรู้สึกในการขับก็ถือว่าช่วงลงช่วงล่างต่างๆนี่ค่อนข้างแน่นเลยนะผมว่าเป็นรถที่ไม่ได้เบาโหวงเหวงนะครับตามสไตล์รถญี่ปุ่นนะครับที่จะมีความหนักแน่นอยู่พอประมาณนะครับ พอเลยจากจุดที่ทดสอบอัตราเร่งมานะครับก็จะโค้งกลับไปนะครับแล้วเราก็จะไปผ่านจุดที่เป็น เขาจะตีเป็นเส้นๆไว้นะครับเอาเชือกมากั้นไว้ที่พื้นนะครับมาตอกไว้ที่พื้นเพื่อให้เราทดสอบแรงสั่นสะเทือนการเขาเรียกว่าอะไรการเก็บแรงสั่นสะเทือนของตัวรถนะครับก็ถือว่า เจ้า bZ4X นะครับก็สามารถให้ความนุ่มนวล ดีเลยทีเดียวนะครับและต่อจากนั้นนะครับเราก็จะไปที่สถานีซาลาลอมนะครับ ซึ่งในสถานีซาลาลอมนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าให้ความคล่องตัวอย่างมากนะครับเพราะว่าการเดินคันเร่งจากรถไฟฟ้าเนี่ยพละกำลังเขาจะมาแบบเรื่อยเลยคือไม่ต้องรอรอบเหยียบปุ๊บมาปั๊บเราแค่คุมคันเร่งให้เนียนๆนะครับแล้วบังคับพวงมาลัยให้ตรงไปที่ไพลอนแล้วก็หลบหลีกซ้ายขวานะครับช่วงล่างจะออกมาในแนวหนึบๆนะครับแต่ก็มีความนุ่มนวลอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ bZ4X ถึงแม้จะเป็นรถคันใหญ่นะครับแต่ให้ความคล่องตัวนะครับเพราะว่า พละกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันออกมาได้อย่างทันใจนะครับเรียกว่ามันไม่ต้องไปรออะไรมากมายนะครับมันไปได้ตามทางมันเลยเพียงแต่เราบังคับพวงมาลัยซึ่งค่อนข้างคมใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าขนาดล้อขนาด 20 เนี่ย แล้วก็ยางค่อนข้างหนาเนี่ยถือว่าก็ยังทำให้รถตัวนี้ขับได้เรียกว่า มั่นใจเลยทีเดียวในการขับขี่ในเส้นทางแบบนี้นะครับรวมถึงพอขับไปถึงจุดหนึ่งปั๊บจะต้องมีการหักหลบก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะครับจะเป็นการวนกลับไปที่ตัว ทางตรงนะครับให้เราลองอัตราเร่งกันอีกรอบนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่ากดเต็มทุกรอบครับเพราะว่าเราค่อนข้างคุ้นชินกับสนามแห่งนี้นะครับซึ่งเรามาทดสอบขับรถกันบ่อยๆนะครับเราก็ใส่เต็มครับซึ่ง อัตราเร่ง0ถึง100นะครับก็ตามคาดแหละครับมันน่าจะอยู่ที่ที่เขาเคลมนะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ได้ลองรถไฟฟ้าหลายๆรุ่นมาเนี่ย อัตราเร่งที่เคลมมาเนี่ยตรงเป๊ะทุกยี่ห้อนะครับเพราะว่าผมเคยใช้เครื่องวัดจากยี่ห้อหลายๆยี่ห้อเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถจีนรถยุโรปเนี่ยค่อนข้างตรงนะครับตัวนี้เขาวัดเคลมมาได้ที่ 6.9 วินาทีซึ่งจากที่รู้สึกก็คืออย่างที่บอกครับมาแบบเนียนๆนุ่มๆผู้ดีผู้ดีนะครับ 6.9 ผมว่าอยู่ในประมาณเรทนั้นแหละนะครับหลังจากนั้นเราก็วนมาเพื่อ ทดสอบการขับขึ้นสะพานนะครับเขาก็อยู่ประมาณ 3 40 40 นะครับ ประมาณ 30-40 ขึ้นสะพานขึ้นไปปั๊บก็ให้ดูความนุ่มนวลของช่วงล่างนะครับก็แน่นอนครับรถระดับนี้แล้ว ราคา 1,836,000 บาทนะครับก็ถือว่าให้ช่วงล่าง ที่นุ่มนวลนะครับ พอผ่านช่วงคอสะพานมาก็จะมาเจอทางที่เรียกว่าเป็นทางขรุขระเหมือนเนินสลับนะครับ ให้ดูการให้ตัวของตัวรถนะครับเรียกว่าก็มีการซับแรงที่เรียกว่าทำได้ดีเลยแหละครับเพราะว่าตัวนี้ มันจะมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำด้วยนะครับการขับขี่ ของรถไฟฟ้าหลายๆรุ่นรวมถึงรุ่นนี้ครับออกแบบมาค่อนข้างดีถึงแม้จะเป็นสไตล์ SUV นะครับ จุดศูนย์ถ่วงต่ำน้ำหนักแบตเตอรี่กดลงที่ตัวรถตรงกลางลงต่ำนะครับทำให้ตัวรถมีการขับขี่ที่ดีนะครับ ก็ต้องบอกงี้ครับว่าเป็นการทดลองขับที่สั้นมากๆนะครับแต่ก็พอรู้สึกได้นะครับว่า โตโยต้ายักษ์ใหญ่นะครับมาแล้วนะครับรถไฟฟ้า 100% คือ สมรรถนะการขับขี่ถือว่าผ่านนะครับราคานะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่า 1,836,000 บาทของโตโยต้าเนี่ยแพงไปหรือเปล่า แต่สำหรับผมว่าค่อนข้างดีนะค่อนข้างเหมาะสมนะครับเพราะว่าคุณอย่าลืมนะครับ โตโยต้าเขาจะมาพร้อมความมั่นใจนะครับอย่างน้อยๆศูนย์บริการทั่วประเทศมีแน่นอนนะครับผมคิดว่าหลายๆคนค่อนข้างจะมั่นใจในโตโยต้ามากที่สุดแล้วนะครับจากรถรุ่นอื่นๆที่เขามีมาเนี่ยพอเขามาทำรถไฟฟ้าเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะครับ โดยรวมตัวรถเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยงานประกอบต่างๆก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักเพราะว่าถือว่าเป็นรถที่เน้นวัสดุรีไซเคิลนะครับซึ่ง เขาก็ทำตามคอนเซปต์ของรถไฟฟ้าของค่ายเขานะครับแต่ก็ถือว่ามีความสวยงามทันสมัยในอีกแบบหนึ่งนะครับในสไตล์ของโตโยต้านะครับ ครับและนี่ก็เป็นข้อมูลเพียงบางส่วนนะครับที่เราได้สัมผัสกันมาในวันนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากช่อง YouTube Channel ของ AutoThailand นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับเราจะหาข้อมูลดีๆมาฝากกันเรื่อยๆนะครับสำหรับการรีวิวรถใหม่การทดสอบรถนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ